สินค้าและบริการจากเดิมที่แทบไม่มีคนรู้จัก ก็ได้อานิสงส์จากการโฆษณาผ่านกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์รายต่างๆ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ยุคใหม่การตลาดของไทย ธุรกิจและสินค้าอะไรที่จะเติบโตพุ่งแรงแบบฉุดไม่อยู่ ในช่วงเวลาที่มีการนำเสนอข่าวของแตงโม นิดา พัชรวีระพงษ์ ด้วยมุมมองของคนทำตลาดคนหนึ่ง ได้มองเห็นหลายๆธุรกิจและหลายๆสินค้าสามารถเติบโตได้ในช่วงเวลานี้ รวมถึงสิ่งดีๆที่คนไทยจะได้ซึมซับจากการจากไปของแตงโม กลุ่มแรกที่เติบโตนั่นก็คือกลุ่มธุรกิจโฆษณา ซึ่งเป็นการทำโฆษณาผ่านรายการดังๆ ทำให้เม็ดเงินหมุนสะพัดเป็นจำนวนมากกับการใช้จ่ายในการโฆษณา และก็ไม่ใช่เพียงแค่รายการดังๆเท่านั้นนะครับ แต่การนำเสนอคลิปสั้นๆผ่าน TikTok ผ่าน YouTube ต่างได้รับการติดตามจากผู้คนเป็นจำนวนมาก และแน่นอนครับ สินค้าและบริการจากเดิมที่แทบไม่มีคนรู้จัก ก็ได้อานิสงส์จากการโฆษณาผ่านกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์รายต่างๆ ซึ่งเป็นการนำเสนอที่น่าสนใจ สินค้าและบริการต่างๆ ต่างก็เข้าไปใช้บริการในกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ ข่าวที่เป็นบทความก็ได้รับความนิยมเช่นกัน ไม่แปลกเลยครับที่โฆษณาจะเข้า กลุ่มที่2ก็คือเป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกับสื่อต่างๆ แต่เป็นสื่อที่มีการนำเสนอเรื่องราวของแตงโมและคนที่เกี่ยวข้องกับแตงโม ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย แฟนหนุ่ม ผู้คนต่างให้ความสนใจเพิ่มเป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่น ช่วงที่คุณพ่อของคุณแตงโม ได้ให้สัมภาษณ์ในวันที่ได้เลิกลาจากคุณแม่แตงโม คลิปนี้ก็มีคนเข้าไปติดตามเป็นจำนวนมาก ทั้งคลิปสั้นๆ บทสัมภาษณ์ต่างๆ กลุ่มนี้ ผู้คนก็จะเข้าไปติดตาม ที่สำคัญนะครับ ก็จะได้ประโยชน์จากการติดตามนั่นก็คือ ผู้คนก็จะได้จดจำในแบรนด์สินค้านั้นๆ ซึ่งเขาเหล่านั้นก็ได้อานิสงส์จากการจากไปของแตงโมโดยไม่รู้ตัว และนอกจากนี้แล้ว อีกกลุ่มสินค้าที่จะเติบโต นั่นก็คือกลุ่มสินค้าที่แตงโมเคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้ หรือแตงโมเข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่งกลุ่มสินค้านี้ผู้คนก็จะให้ความสนใจเช่นเดียวกัน ร้านค้าร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวที่แตงโมเคยไป ก็จะได้รับความสนใจมากขึ้น และนี่คือกลุ่มสินค้าและบริการหลักๆ ที่จะเติบโตอย่างพุ่งกระฉูดแบบฉุดไม่อยู่ นอกจากสินค้าและบริการต่างๆ ที่มีการเติบโตอย่างมากในช่วงที่มีการนำเสนอข่าวของแตงโม สิ่งดีๆที่แตงโมทิ้งไว้ให้แก่ชาวไทยนั่นก็คือ การติดตามข่าวของแตงโมจะทำให้คนซึมซับสิ่งดีๆที่แตงโมทำไว้ในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความมีน้ำอกน้ำใจต่อเพื่อนฝูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกตัญญูที่มีต่อบุพการีโดยเฉพาะพ่อของเธอ และนอกจากนี้คนไทยก็ยังจะได้ซึมซับความมีน้ำใจของเพื่อนของเธอ ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด หลายคนเราจะไม่รู้เลยว่าได้ช่วยเหลือแตงโมมาตลอด ถ้าไม่มีข่าวนี้เกิดขึ้นมา ซึ่งเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นจากการจากไปของแตงโม ก่อนหน้านี้เธอเป็นนางฟ้าเดินดินคนหนึ่ง แต่ตอนนี้เธอได้กลายเป็นนางฟ้าตัวจริงบนสวรรค์แล้ว นอกจากท่านจะติดตามได้ตามช่องทาง YouTube แล้ว ท่านยังสามารถติดตามได้ตามช่องทางเหล่านี้ครับ เพื่อไม่ให้ท่านพลาดข้อมูลที่มีการอัปเดต ท่านสามารถกดติดตามกด Subscribe ไว้ที่ตรงมุมล่างจอด้านขวาของท่านได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะเมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆ ระบบจะแจ้งเตือนให้ท่านทราบทุกๆครั้ง สำหรับวันนี้ผมสรายุทธพุทธรักษา ยุคใหม่การตลาดของไทย Modernization Marketing สวัสดีครับ